นี่คือทีมงานเทรนเนอร์ นี่ครับ นี่คือพี่เลี้ยงนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเราก็สารคามเก็บตกครับ เก็บตกจากเวทีมวย ราชดำเนินครับ นี่ครับทีมงานของเพชรอนันต์ ต.สุรัตน์นะครับ นี่ครับ เต้นตามจังหวะเลยนะครับนี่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 ครับนี่ครับ นี่ <laughs> มีด้วยมีอย่างนี้ด้วย นี่ครับ โอ้โหเพชรอนันต์ ต.สุรัตน์ครับนี่คือทีมงานของเพชรอนันต์นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแกจะอารมณ์ดีแบบนี้นะครับ นี่ครับเพชรอนันต์ครับมุมน้ำเงิน เต้นท่ากังนัมสไตล์ นี่ครับเราก็สารคามเก็บคลิปมาฝากครับ เป็นบรรยากาศแบบสนุกสนุกนะครับผมนี่ฮะเป็นสีสันวงการมวย ไม่แน่ใจว่าแกมาจากบ้านไหนนะครับแต่ว่าแกพาเพชรอนันต์ ต.สุรัตน์ มาต่อยนะครับ เอา มวยก็มันพี่เลี้ยงก็มันครับ นี่ครับมวยก็มันพี่เลี้ยงก็มัน เอาละครับผม นี่ครับรองอ๊อดสารคามเก็บคลิปมาฝากครับ